พี่แบงค์มันขึ้นระวังระวังพี่แบงค์
จังหวะนี้ครับแบงค์ที่เล่นวาวไฮของ Immortal Dog ฮะเหมือนจะไม่รู้ว่าแมชชีนกอริลล่าเขาโถมกันมาถึง 4 ตัวครับ
มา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 
เออซ้ายซ้ายซ้ายโอ้
แบงค์พยายามจะหนีเข้าพุ่มแต่ก็ไม่พ้นสายตาของฝูงกอริลล่าครับ เสีย first blood ครับแบงค์
พี่ลึกอ่ะ
โทษโทษ
ทำไมพี่ไม่เชื่อเลยอ่ะ
เชื่ออยู่ก็ถอยไม่ทันไม่ใช่ว่ายังไง
เอ้ยเอาใหม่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 
Immortal Dog สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วฮะ
ดักแวนอีกรอบ ดักแวนอีกรอบ ดักแวนอีกรอบ
เออดักดักเลยดัก
แมชชีนกอริลล่าเขารู้จุดบอดก็เลยมาดัก kill แบงค์อีกรอบครับ
รอให้รอให้รอให้
เฮ้ยแบงค์แบงค์แบงค์ถอยแบงค์แบงค์ถอยหายมันหายแบงค์แบงค์หายแบงค์มันหายแล้วแบงค์
พี่แบงค์ถอยที่ก็บอกถอยเนี่ย
และก็เป็นไปตามแผนจริงๆฮะน้องแบงค์วาวไฮสายแหลมโดนไปอีกแล้วครับแบงค์
เอ้ยแบงค์แบงค์
ถอย
พี่แบงค์ถอยพี่แบงค์
น็อตจะเข้ามาช่วยค้ำแบงค์ฮะแต่ไม่